อ๋อน้องคะน้องคะพอดีพี่สนใจท่อค่ะ คือวันนี้พี่อยากจะได้ท่อฟ้า
แล้วก็ท่อขาวแล้วก็ท่อเหลืองแล้วก็
ได้นะพี่ต้องใช้เยอะมากๆเลยค่ะน้อง แต่ว่าตอนนี้พี่ยังลังเลอยู่นะคะ ทั้งหมดที่พี่ต้องการเนี่ยเท่าไหร่หรอคะ ใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้า จริงๆแล้วเนี่ยท่อ พี วี ซี มีหลากหลายหมื่นรายการบนโลกใบนี้มากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะเฮียเช่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักวิธีการเช็คราคาท่อ พี วี ซี กัน จะดูราคายังไงถ้าหากว่าเราต้องการซื้อในปริมาณมากๆ แล้วเจ้าไหนจะให้ราคาเราได้คุ้มค่าที่สุด คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเฮียเชษฐ์วัสดุก่อสร้างกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆและข่าวสารดีๆจากเฮียเชษฐ์ค่ะ เรามาเริ่มจากคำว่าราคากลางท่อ พี วี ซี หรือที่เราเรียกกันว่า price list กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับราคากลางนะคะเขาก็จะเป็นตารางราคาสำหรับท่อต่อท่อน ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปตามคุณภาพ รวมถึงขนาดของท่อ แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ข้อต่อต่างๆค่ะ ซึ่งราคากลางค่ะ เขาก็มีไว้เพื่อเป็นมาตรฐานให้กับร้านค้ารวมถึงลูกค้าทั่วประเทศสำหรับใช้เป็นราคาอ้างอิงให้เป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ โดย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านค้าทั่วไปนะคะ ก็จะใช้เจ้าราคากลางนี้เนี่ยเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันเพียงแค่ว่าแต่ละเจ้าเนี่ยจะให้ส่วนลดกับลูกค้ามากน้อยต่างกันเท่าไหร่ โดยเจ้าราคากลางที่ว่ามานี้เนี่ยคือราคาของ เอส ซี จี นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีแคตตาล็อกออกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการซื้อท่อในปริมาณมากๆ หรือว่าต้องการนำไปจำหน่ายต่อเนี่ย เวลาถามราคากันเขาก็จะถามกันแค่จำนวนส่วนลดของแต่ละเจ้าเท่านั้น แบบนี้เนี่ยก็จะง่ายต่อผู้ซื้อนะคะ ให้ไปเปรียบเทียบราคากัน แล้วก็จะได้เช็คว่าเจ้าไหนเนี่ยให้ราคาที่คุ้มค่ามากที่สุด แบบนี้เนี่ยเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมนะคะ คุณลูกค้า อะไรนะคะ อ๋อ เหมือนจะยัง ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างให้คุณลูกค้าเข้าใจมากขึ้นเองค่ะ อย่างเช่นคุณลูกค้าต้องการซื้อท่อฟ้าใช่ไหมคะ คุณลูกค้าก็เพียงแค่ถามร้านค้าว่าใช้ราคากลางของ เอส ซี จี ใช่ไหม แล้วถ้าใช่เป็นราคากลางของวันไหนเดือนไหนปีไหน แล้วจากนั้นก็ค่อยถามร้านค้าที่ส่วนลดอย่างเดียวเท่านั้นค่ะอย่างสมมุติว่าร้าน A เนี่ยให้ส่วนลดท่อฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับส่วนลดข้อต่ออีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้านเฮียเชษเนี่ยให้ราคาส่วนลดท่อฟ้าอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุปกรณ์ข้อต่ออยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเนี่ยคุณลูกค้าก็เพียงแค่เอาส่วนลดเนี่ยไปเทียบกับราคากลาง ตามคุณสมบัติท่อ พี วี ซี ที่เราอยากได้เพื่อที่จะได้คำนวณราคาจริงนั่นเองค่ะแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะได้ง่ายต่อการเปรียบเทียบราคาของแต่ละเจ้าว่าเจ้าไหนจะให้ราคาที่คุ้มค่ากับเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนส่วนลดของแต่ละยี่ห้อของท่อ PVC เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องไม่เท่ากันค่ะ เพราะว่าถ้าแบรนด์ใหญ่ๆ ก็จะได้ลดน้อยกว่า แต่ถ้าแบรนด์เล็กๆเนี่ยก็จะได้ลดมากขึ้นนั่นเอง รวมถึงท่อแต่ละสีเนี่ยก็จะได้ส่วนลดที่ไม่เท่ากันด้วยเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นท่อน้ำไทยเนี่ยอาจจะได้ลด เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ที่เล็กๆรองลงมาเนี่ยอย่างท่อตรามือก็อาจจะได้รับส่วนลดที่มากกว่าท่อน้ำไทยนั่นเองค่ะ และยังไงก็ตามสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าทักร้านค้าไปขอแคตตาล็อกราคากลาง เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจของคุณลูกค้าและสะดวกรวดเร็วมากที่สุดค่ะ หรือที่ง่ายที่สุดคุณลูกค้าสามารถทัก ไลน์ Official at Hiachet มาให้เราให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้เช่นกันค่ะ และวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับการดูราคาท่อ PVC ไปไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel เฮียเชษฐวัสดุก่อสร้างกันเอาไว้ด้วยนะคะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปบริการคุณลูกค้าคนนั้นก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อ้าวคุณลูกค้าไปไหนกลับมาก่อน